สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ซ่อง Asura Tangsan เรามารับชมกันได้เลย สายตาของเขาเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เขาเรียกพลังวิญญาณทั้งหมดออกมา และเทลงไปในเครื่องวิญญาณประเภทบินได้ ทันใดนั้น รูปแบบของเครื่องมือวิญญาณทั้งหมดของเขา เริ่มหมุนเวียนด้วยความเร็วเต็มที่ผลักเขาไปข้างหน้า เขาพุ่งไปที่เทือกเขาโต้หมิงด้วยความเร็วฮั่ววีเฮ่ายังคงอยู่ในอากาศ 5,000 เมตร ในที่สุดก็ใช้พลังวิญญาณของเขาเพื่อบิน ในตอนนี้เองที่เขารู้สึกได้ถึงภาระที่ต้องเคลื่อนที่บนที่สูงเช่นนี้ เขายังคงใช้พลังวิญญาณ เพื่อขับเคลื่อนเครื่องมือวิญญาณของเขา แต่เขาใช้พลังวิญญาณมากกว่าปกติถึง 3 เท่า เครื่องมือวิญญาณประเภทบินของเขา ดูเหมือนจะได้รับผลกระทบจากอุณหภูมิต่ำและอากาศบางๆ และมันใช้พลังงานออกไปอย่างรวดเร็ว ในเวลาเดียวกันฮั่ววีเฮ่าไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องใช้พลังวิญญาณของเขา เพื่อเปลี่ยนความเร็วของการไหลเวียนโลหิต เพื่อรักษาการทำงานที่จำเป็นของร่างกายของเขาเอง ในเวลาเดียวกัน เขาได้กรองอากาศบางๆ และดูดซับสิ่งที่เขาสามารถทำได้ เข้าสู่ร่างกายของเขา กระบวนการเหล่านี้ทำให้เขาหมดแรงยิ่งขึ้นไปอีก การบินที่ระดับความสูง 5,000 เมตร เขาไม่กลัวที่จะถูกมองเห็น แต่ถ้าว่าฮั่ววีเฮ่าเข้าใจอย่างชัดเจนว่า แม้แต่ราชทินนามพรหมยุทธ์ก็ไม่สามารถทนต่อการอยู่บนที่สูงเช่นนี้ได้นาน ถ้าไม่ใช่เพราะเครื่องมือวิญญาณประเภทบินได้ เขาก็ไม่สามารถบินมาที่นี่ได้ เพราะความสามารถของเขา ในฐานะมหาปราชญ์วิญญาณ ภายในเวลาไม่ถึงครึ่งนาที พลังวิญญาณของฮั่ววีเฮ่าถูกใช้ออกไปเกือบ 20%ถ้าเขายังคงบินแบบนี้ต่อไป เขาจะไม่มีทางไปถึงเทือกเขาโต้หมิงได้ รูปแบบเครื่องมือวิญญาณประเภทปีกผีเสื้อของเขา หยุดทำงานภายใต้การควบคุมของฮั่ววีเฮ่าเขาไม่สามารถรักษาสิ่งนี้ได้อีกต่อไป ถ้าเขาทำอย่างนั้นต่อไป เขาก็ไม่สามารถทำภารกิจให้สำเร็จได้ หลังจากที่เขาปิดเครื่องมือวิญญาณ เขาก็ยังคงรักษาความเร็วในการบินของเขาไว้ แต่ถ้าว่าเขาค่อยลงมา ในขณะที่เขาร่อนไปยังเทือกเขาโต้หมิง นี่เป็นแผนของเขามาโดยตลอด การลงจากที่สูงนั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิง กับการขึ้นสู่ท้องฟ้า ความกดดันที่เขาต้องแบกรับนั้นลดลงโดยธรรมชาติ และเขาไม่จำเป็นต้องใช้พลังวิญญาณของเขาบินอีกต่อไป ตอนนี้เขาอยู่ในตำแหน่งที่ดีขึ้นมากฮั่ววีเฮ่าใช้การตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสังเกตทุกสิ่งที่อยู่ด้านล่างเขา ในเวลาเดียวกันเขาจับตาดูเครื่องวัดความสูง บนข้อมือของเขา เขาอยู่สูงกว่า 3,000 เมตร มันเป็นความสูงที่ปลอดภัย ซึ่งเป็นความสูงที่เขายังคงตรวจไม่พบอันตรายใด ๆ ภารกิจสอดแนมนี้เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงที่สำคัญบางประการ เมื่อเปรียบเทียบแล้ว การเข้าใกล้เทือกเขาโต้หมิง เป็นส่วนที่ปลอดภัยที่สุด นี่เป็นเพราะว่าฮั่ววีเฮ่าสามารถขจัดคลื่นพลังวิญญาณใด ๆ ได้ โดยการปิดเครื่องวิญญาณประเภทบินของเขา และใช้การเลียนแบบของเขาเพื่อปกปิดตัวเอง ด้วยความช่วยเหลือของหญ้าน้ำแข็งของเขา อุณหภูมิร่างกายของเขา ถูกควบคุมอุณหภูมิไม่เท่ากับอากาศ เว้นแต่จะใช้เครื่องตรวจจับการสั่น นอกนั้นไม่มีเครื่องมือวิญญาณใด ที่สามารถตรวจจับการมีอยู่ของเขาได้ เครื่องมือตรวจจับการสั่น มักจะเป็นระยะสั้นมาก พวกเขาไม่สามารถตรวจจับสิ่งใดบนท้องฟ้าที่สูง 3,000 เมตรได้ ในทางกลับกัน มี2ครั้งที่แตกต่างกัน ซึ่งเป็นอันตรายที่สุด อย่างแรกคือ เมื่อฮั่ววีเฮ่าปลดปล่อยการตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขา และพยายามสำรวจพื้นที่รอบๆเทพเจ้าแห่งความตาย ช่วงที่2คือ ตอนที่เขาถอยกลับ ในระหว่างกระบวนการล่าถอย เขาต้องการแรงผลักดัน ซึ่งสามารถทำได้โดยการปลดปล่อยพลังวิญญาณของเขาเท่านั้น การเลียนแบบของเขาไม่อาจลบรอยของคลื่นพลังวิญญาณทั้งหมดได้ เขาทำได้เพียงปกปิดมันไว้อย่างสุดความสามารถสำหรับเครื่องตรวจจับพลังวิญญาณของจักรวรรดิสุริยันจันทราฮั่ววีเฮ่าไม่แน่ใจว่ามันจะตรวจจับเขาได้หรือไม่ แต่ถ้าว่าเขาไม่ได้รับข้อมูลใดๆ เกี่ยวกับเครื่องมือวิญญาณที่จักรวรรดิสุริยันจันทราติดตั้งไว้ในเทือกเขาโต้หมิง ขณะที่เขาเข้าใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ เขาก็กำลังลอยอยู่ในอากาศจาก 5,000 ถึง 4,000 เมตร เขาสามารถเห็นแสงที่มาจากพื้นดิน ในขณะที่แรงกดบนตัวเขาลดลง ในขณะนี้จักรวรรดิชิงหลัวเริ่มโจมตี เพื่อปกปิดร่องรอยการสอดแนมของเขา ลูกบอลแสงถูกปล่อยไปทางเทือกเขาโต้หมิง ลูกบอลแสงเหล่านี้ยังช่วยให้ฮั่วหวีเฮาระบุตำแหน่งของเทือกเขาโต้หมิง และค้นหาเป้าหมายได้แม่นยำยิ่งขึ้น แม้จะมีความสามารถของฮั่วหวีเฮาในฐานะมหาปราชญ์วิญญาณ และครอบครองวิญญาณยุทธคู่ เขาพบว่ามันยากที่จะบินได้ โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือวิญญาณประเภทบิน ดังนั้นเขาจึงระมัดระวังในการควบคุม เครื่องมือวิญญาณประเภทบินปีกผีเสื้อของเขา ในระหว่างการร่อน เขาใช้กระแสลมเพื่อรักษาระดับความสูง ในที่สุดยอดเขาสูงที่สุดของเทือกเขาโต้หมิง ก็เข้ามาในมุมมองของเขา เช่นเดียวกับเครื่องวัดระดับความสูง บนข้อมือของเขาระบุว่า เขาอยู่ที่ระดับความสูง 3,600 เมตร พูดให้ถูกคือ จุดสูงสุดอยู่ในระยะการตรวจจับจิตวิญญาณของเขา นี่คือระยะทางโดยประมาณที่เขาวางแผนไว้ฮั่ววีเฮาใช้ดวงเนตรวิญญาณ เพื่อสังเกตสภาพแวดล้อมของเขา และทำการประมาณอย่างง่าย ตอนนี้เขาอยู่ห่างจากยอดเขาที่สูงที่สุดของเทือกเขาโต้หมิงประมาณ 8-10 กิโลเมตร 10 กิโลเมตรเป็นขีดจำกัดสูงสุดของการตรวจจับทิศทางเดียวของเขา แต่ถ้าว่าเขาอยู่บนท้องฟ้า ซึ่งส่งผลต่อความแม่นยำในการตรวจจับของเขา ในระดับหนึ่ง และเขาทำได้เพียงประมาณการอย่างระมัดระวังเท่านั้น ปีกผีเสื้อของเขาโค้งในอากาศ เพื่อช่วยเขาในการร่อนไปกับกระแสลมฮั่ววีเฮาควบคุมการบินของเขา และพยายามอย่างเต็มที่ที่จะร่องรอยไปกลางอากาศ บนหน้าผากของเขา ดวงตาแห่งโชคชะตาของเขาค่อยๆ เปิดออก ภายใต้การกระตุ้นของพลังวิญญาณของเขา แสงสีกุหลาบทองสว่างเล็กน้อย และดวงตาแนวตั้งขนาดใหญ่ ปรากฏขึ้นด้านหลังฮั่ววีเฮาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขา เขาต้องการความช่วยเหลือ จากดวงตาแห่งโชคชะตาของเขา โดยปราศจากอุปสรรคใดๆ วงแหวนวิญญาณวงที่1และ2ของฮั่ววีเฮาก็สว่างขึ้นในเวลาเดียวกัน ภายใต้ผลของการเลียนแบบของเขา แสงทั้งหมดที่เขาปล่อยออกมา ก็หลอมรวมเข้ากับสภาพแวดล้อมของเขา มันทำให้เขาดูเหมือนลูกบอลอากาศ ที่สามารถสร้างพลังจิตวิญญาณ และคลื่นพลังวิญญาณ พลังจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ของเขา ตัดผ่านท้องฟ้าราวกับแสงที่มองไม่เห็น มันตรงไปยังยอดเขาที่สูงที่สุดของเทือกเขาโต้หมิง ตามความเข้าใจของเขา เกี่ยวกับแสงเทพเจ้าแห่งความตาย ระยะสังหารของเทพเจ้าแห่งความตาย อยู่ที่ประมาณ 5,000 เมตร ซึ่งบังเอิญอยู่นอกเขตการตรวจจับทางจิตวิญญาณของโฮวีเฮาในกรณีนี้เขาจะไม่ตกอยู่ในอันตรายมากนัก แม้ว่าเขาจะถูกค้นพบระหว่างทางกลับ แต่ถ้าว่าราชทินนามพรหมยุทธ์ยังคงต้องใช้เวลาพอสมควรเพื่อตามให้ทันโฮวีเฮาด้วยความเร็วที่เขาสามารถทำได้ เมื่อถึงเวลาที่เกิดขึ้น เขาจะกลับไปยังเขตแดนที่ควบคุม โดยจักรวรรดิชิงหลัวและผู้คนจะอยู่ที่นั่นเพื่อเสริมกำลังเขา แต่ถ้าว่าการแสดงออกของฮั่วหวีเฮาเปลี่ยนไปอย่างจริงจังหลังจากผ่านไปครู่หนึ่ง นั่นเป็นเพราะเขาตกตะลึงเมื่อพบว่าการตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขา ถูกปิดกั้นโดยเกราะป้องกันที่มองไม่เห็น เมื่ออยู่ห่างจากยอดเขาสูงสุดเพียง1,000 เมตร หลังจากนั้นการตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขาก็หายไป ก่อนนั้นยังสั่นเล็กน้อย นี่ไม่ใช่เกราะป้องกันที่สร้างขึ้นจากพลังวิญญาณ มันเป็นเกราะป้องกันทางจิตวิญญาณที่แท้จริง พลังจิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง อย่าบอกนะว่าสิ่งนี้มาจากเครื่องมือวิญญาณฮั่ววีเฮ่าตกใจมาก แม้ว่าจะมีเครื่องมือวิญญาณที่สามารถเสริมพลังจิตวิญญาณได้ แต่ก็หายากมาก นอกจากนี้ขอบเขตของการเพิ่มขึ้นถูกจำกัด มิฉะนั้นฮั่ววีเฮ่าจะติดตั้งไว้กับตัวเองหนึ่งอัน แม้ว่าพลังจิตวิญญาณของเขาจะไม่ทะลุผ่านเกาะ แต่เขาก็ยังสัมผัสได้ชัดเจนว่าเกราะป้องกันจิตวิญญาณขนาดใหญ่ ปกคลุมยอดเขาที่สูงที่สุดของเทือกเขาโต้หมิง ไม่มีช่องโหว่ใดๆ นี่หมายความว่าเขาต้องเอาชนะเกราะป้องกันนี้ก่อน จึงจะสามารถทำการสอดแนมได้ฮั่ววีเฮ่าไม่สามารถเดาได้ว่า ใครเป็นคนสร้างเกราะป้องกันจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งเช่นนี้ อย่างน้อยที่สุดวิญญาจารย์ประเภทจิตวิญญาณที่มีพลังของวิญญาณพรหมยุทธ์8วงแหวนจำเป็นต้องติดตั้งการป้องกันดังกล่าว ที่สำคัญกว่านั้นพื้นที่ที่ครอบคลุมนั้นใหญ่เกินไป ปริมาณพลังจิตวิญญาณที่ใช้ออกมา เพื่อสร้างเกราะป้องกันจิตวิญญาณนั้นต้องเหลือเชื่อมาก ในบรรดาบุคคลที่มีอำนาจทั้งหมดที่ฮั่ววีเฮ่ารู้จักมีเพียงจักรพรรดิเนตรปีศาจที่ชั่วร้ายเท่านั้น ที่เชี่ยวชาญในด้านพลังทางจิตวิญญาณ และมีความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณที่น่าสะพรึงกลัว แต่ถ้าว่าจักรวรรดิสุริยันจันทราไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากจักรพรรดิเนตรปีศาจได้ แม้ว่ามันจะมีอิทธิพลมากเพียงใด นี่คือเหตุผลที่เขาสันนิษฐานได้ว่า มีการใช้เครื่องมือวิญญาณประเภทป้องกัน และจิตวิญญาณ2-3อย่าง เพื่อปกป้องยอดเขาที่สูงสุดของเทือกเขา ความรู้เกี่ยวกับเครื่องมือของจักรวรรดิสุริยันจันทรา ถึงระดับดังกล่าวแล้ว ไม่ว่าฮั่ววีเฮ่าจะประเมินพวกเขาสูงมากแค่ไหน ก่อนหน้านี้เขาอดไม่ได้ที่จะตกใจในตอนนี้ ในเวลานี้เขาเห็นลำแสงบนยอดเขาที่สูงที่สุด มันเป็นวัตถุที่คล้ายกับยอดแหลม แม้ว่ามันจะอยู่ไกลมากฮั่ววีเฮ่ายังคงมองเห็นได้อย่างชัดเจน วัตถุคล้ายยอดแหลมนั้นมาจากยอดเขา หลังจากนั้นก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว มันเร็วมากมันสูงกว่า 10 เมตร ด้านบนของมันส่องประกายด้วยโลหะเรืองแสง ทันใดนั้นรัศมีสีขาวสว่าง กระจายจากวัตถุที่มีลักษณะคล้ายยอดแหลมนั้นฉายไปทางฮั่ววีเฮ่า รัศมีสีขาวกระจายอย่างรวดเร็ว หลังจากเคลื่อนออกจากวัตถุที่มีลักษณะคล้ายยอดแหลม มันยังคงเติบโตราวกับว่ามันเป็นคลื่นที่เพิ่มขึ้น นี่คืออะไร ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันเป็นเครื่องมือวิญญาณอีกชิ้น ที่ฮั่ววีเฮ่าไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ถ้าว่าเพียงเพราะเขาไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นอันตราย ประสาทสัมผัสของเขาเฉียบแหลมมากเช่นกัน แม้ว่ารัศมีสีขาวจะมาไม่ถึงเขา แต่เขาสามารถตัดสินได้ว่ามันไม่เป็นที่น่ากลัวหรือเป็นอันตรายถึงชีวิต แต่ถ้าว่ามันมีคลื่นที่อ่อนโยน และรัศมีจิตวิญญาณประเภทจิตวิญญาณ เพื่อตรวจจับการสั่น สิ่งนี้ดูท่าไม่ดี มันพยายามหาตำแหน่งของข้า หลังจากช่วงเวลาสั้นๆของการตัดสินใจฮั่ววีเฮ่าก็ตอบสนองทันที รัศมีสีขาวปกคลุมพื้นที่มากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อแผลออกไป ตอนแรกมันกว้างแค่เมตรเดียว แต่ถ้าว่ามันขยายกว้างกว่า100 เมตรในทันที และขยายเพิ่มเติมต่อไป ด้วยความเร็วเช่นนี้ มันจะกว้างกว่า 500 เมตร เมื่อถึงฮั่ววีเฮ่าไม่มีทางที่เขาจะหลีกเลี่ยงได้ ถ้ามันขยายไปถึงความกว้างนั้น ในช่วงเวลาวิกฤตนี้ ความเด็ดขาดของฮั่ววีเฮ่าพัฒนาขึ้น เนื่องจากแผนสุดยอดนักรบมีบทบาทสำคัญ เขานำเครื่องมือวิญญาณประเภทบินออกไป โดยไม่ลังเล และปล่อยให้ตัวเองหลุดลอยไปในอากาศ เขาอาจจะเข้าสู่ขอบเขตของการสอดแนม ของเครื่องมือวิญญาณสอดแนม ของจักรวรรดิสุริยันจันทรา แต่ถ้าว่าเขาไม่เต็มใจที่จะถูกรัศมีสีขาวกลืนกิน แม้ว่ามันจะเสี่ยงที่จะทำอย่างนั้นก็ตาม เขาสัมผัสได้ถึงภัยคุกคามร้ายแรง จากรัศมีสีขาวที่ไม่เป็นอันตราย เขาพุ่งลงมาเร็วมาก ลมรอบตัวเขาแรงมาก และพลังจิตวิญญาณของฮั่วหวีเฮ่าทำให้เขาจดจ่อกับรัศมีสีขาว ปฏิกิริยาที่รวดเร็วของเขาช่วยเขาได้ รัศมีสีขาวนั้นกวาดผ่านศีรษะของเขาไป และค่อยๆหายไปจากยอดเขาประมาณ10 กิโลเมตรขณะที่มันกวาดผ่านหัวของเขาฮั่ววีเฮ่าได้ยืนยันการตัดสินใจของเขาก่อนหน้านี้ในทันทีเขาพูดถูกไม่มีรัศมีที่แข็งแกร่งในแสงสีขาวนั้นแต่ถ้าว่ามันมีคลื่นความถี่พิเศษบางชนิดอย่างชัดเจนเช่นเดียวกับรัศมีจิตวิญญาณที่เบาบางนั้นก็เพียงพอแล้วที่จะระบุตำแหน่งของใครก็ตามที่พบเจอขณะที่เขาจ้องไปที่ยอดเขาฮั่ววีเฮ่าสามารถเห็นวัตถุสีแดงกระพริบเล็กน้อยก่อนที่จะหายตัวไปโชคดีเขาโชคดีมากๆหากตำแหน่งของเขาถูกค้นพบเขาอาจถูกโจมตีร้ายแรงในทันทียอดเขานี้มีพลังแบบใดพลังป้องกันของมันแข็งแกร่งจริงๆพลังจิตวิญญาณของข้าสัมผัสกับป้องกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นก่อนที่ปฏิกิริยาอันใหญ่หลวงจะจุดประกายขึ้นขณะที่เขาคิดกับตัวเองฮั่ววีเฮ่าได้เรียกพลังวิญญาณของเขาและลดความเร็วของการพุ่งลงการเลียนแบบของเขาถูกปลดปล่อยออกมาก่อนที่เขาจะค่อยๆเปิดเครื่องมือวิญญาณแบบปีกของเขาอย่างช้าๆเขาไม่สามารถเปิดมันเร็วเกินไปเพราะเขาพุ่งลงเร็วเกินไปหากสิ่งต่างๆผิดพลาดเครื่องมือวิญญาณประเภทบินของเขาจะถูกทำลายขณะที่เขาก้มลงเพื่อดูเครื่องวัดระยะบนข้อมือฮั่ววีเฮ่าบ่นกับตัวเองการตกอย่างอิสระในช่วงเวลาสั้นๆนี้ทำให้ระดับความสูงของเขาลดลงจาก 3,500 เมตร เป็น 2,500 เมตร ตอนนี้เขาอยู่ในขอบเขตของเครื่องมือวิญญาณสอดแนมของจักรวรรดิสุริยันจันทราแม้ว่าจะมีเครื่องมือวิญญาณเพียงไม่กี่อย่างที่สามารถตรวจจับเขาได้แต่ตอนนี้มันยังคงส่งเสียงเตือนไปแล้วในไม่ช้าเขาจะเป็นจุดสนใจของการสอดแนมทั้งหมดเขาควรทำอย่างไรทุกครั้งที่เขาอยู่ในภาวะวิกฤตเช่นนี้ฮั่ววีเฮ่ามักจะถูกกระตุ้นอย่างสุดความสามารถของเขาเนื่องจากแรงกดดันมหาศาลครั้งนี้ก็ไม่มีข้อยกเว้นเขารู้ว่าภารกิจการสอดแนมของเขาในวันนี้ไม่น่าจะมีความคืบหน้ามากเกินไปแต่ถ้าว่ามันไม่ใช่ความล้มเหลวอย่างสมบูรณ์อย่างน้อยเขาก็สามารถเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นบนยอดเขาเขาต้องกลับไปก่อนในตอนนี้เขาพยายามหยุดการตกอย่างอิสระและเปลี่ยนการตรวจจับแบบทิศทางเดียวเป็นการตรวจจับแบบรอบทิศทางรับรู้การเปลี่ยนแปลงที่มาจากเทือกเขาโต้หมิงในเวลาเดียวกันเขาได้ปลดปล่อยการโจมตีทางจิตวิญญาณของเขาในขณะที่ใช้การเลียนแบบของเขาด้วยทักษะการโจมตีทางจิตวิญญาณของเขาอากาศหลายร้อยตารางเมตรรอบตัวเขาถูกปกคลุมไปด้วยคลื่นวิญญาณที่มองไม่เห็นการสอดแนมทุกรูปแบบที่เข้ามาในภูมิภาคนี้จะได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนเช่นเดียวกับฮั่ววีเฮ่าที่ตัดสินใจทำแบบนั้นปฏิกิริยาของจักรวรรดิสุริยันจันทรานั้นรวดเร็วมันเป็นเพียงไม่กี่วินาทีก่อนที่เครื่องมือวิญญาณสอดแนมหลายตัวจะอยู่รอบๆฮั่ววีเฮ่าเครื่องมือวิญญาณเหล่านี้ใช้ความสามารถในการสอดแนมแทบทุกประเภทที่มีอยู่การสอดแนมทั้งหมดนั้นมุ่งเน้นไปที่ฮั่ววีเฮ่าพวกเขามุ่งตรงไปยังบริเวณด้านล่างชิงแสงสีขาวได้ผ่านไปก่อนหน้านี้ประสบการณ์ของจักรวรรดิสุริยันจันทราในแง่ของการสอดแนมผ่านเครื่องมือวิญญาณสร้างความประทับใจให้กับฮั่ววีเฮ่าพวกมันต้องสรุปว่าเขาไม่สามารถบินขึ้นไปข้างบนได้และทำได้เพียงเลือกที่จะลงมาที่ระดับความสูงเช่นนี้เขาไม่สามารถเพิ่มความเร็วได้หากเขาพยายามจะบินนอกจากนี้เห็นได้ชัดว่าพวกมันไม่พบเขาก่อนหน้านี้แม้ว่าพวกมันกำลังศึกษาขอบเขตที่เขาอยู่อย่างชัดเจนในตอนนี้เขาหันกลับมาทันทีเขาไม่สนใจว่าจะถูกเปิดเผยในตอนนี้เขาเปิดเครื่องมือวิญญาณประเภทบินได้อย่างเต็มที่ก่อนที่จะพุ่งเข้าหาฐานทัพทหารของจักรวรรดิชิงหลัวเบื้องหลังเครื่องมือวิญญาณสอดแนมเหล่านั้นร่างหลายสิบร่างยังคงไล่ล่าเขาต่อไปไม่ต้องสงสัยเลยว่าจักรวรรดิสุริยันจันทราได้ส่งวิศวกรยานที่โดดเด่นที่สุดของพวกเขาออกไปแล้วฮั่ววีเฮ่าประทับใจมากกับการที่จักรวรรดิสุริยันจันทรา สามารถปิดผนึกการสอดแนมทั้งหมดของพวกเขาได้ การปรากฏตัวของเขาได้รับความสนใจอย่างมาก ผู้มีอำนาจจากจักรวรรดิสุริยันจันทรา ได้ให้คำแนะนำว่าฮั่ววีเฮ่าต้องถูกฆ่า โดยไม่ต้องคำนึงถึงสิ่งอื่นใด วิญญาจารย์จิตวิญญาณที่สามารถทำการสอดแนม ระยะไกลได้นั้นสำคัญเกินไปสำหรับจักรวรรดิชิงหลัว แต่ถ้าว่าหายากมากที่จะพบวิญญาจารย์เช่นนี้ ดังนั้นจักรวรรดิสุริยันจันทรา จึงตั้งใจจะฆ่าฮั่ววีเฮ่า การตัดสินใจของฮั่ววีเฮ่าต่อจักรวรรดิสุริยันจันทรา ก็แม่นยำเช่นกัน พวกมันไม่คิดว่าจักรวรรดิชิงหลัว มีเครื่องมือวิญญาณใด ๆ ที่สามารถตรวจจับระยะไกลได้ เนื่องจากไม่ใช่เครื่องมือวิญญาณ จึงต้องเป็นวิญญาจารย์อย่างแน่นอน เมื่อฮั่ววีเฮ่าปลดปล่อยพลังเต็มที่ การปลดปล่อยพลังวิญญาณของเขา ถึงระดับสูงสุดทันที นี่คือสิ่งที่วิญญาจารย์ธรรมดาไม่สามารถทำได้ การปล่อยพลังวิญญาณ โดยทั่วไปเป็นสิ่งที่ต้องมีกระบวนการ การปล่อยพลังวิญญาณด้วยความเร็วมหาศาลนั้น อาจทำให้เกิดความเสียหาย ต่อทางเดินของวิญญาจารย์ธรรมดา อันที่จริงมันอาจสร้างความเสียหายมาก จนเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ สิ่งนี้มีความเกี่ยวข้องโดยธรรมชาติอย่างยิ่ง กับวิญญาจารย์ที่มีพลังวิญญาณที่โดดเด่นมาก แต่ฮั่ววีเฮ่าไม่มีปัญหาดังกล่าว ร่างกายของเขาได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ด้วยพลังทางจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ของเขา ร่างกายของเขาแข็งแกร่งกว่าวิญญาจารย์อื่นๆมาก มันเหมือนกับว่าเขาใช้ร่างกายของวิญญาณพรหมยุทธ์หรือราชทินนามพรหมยุทธ์เพื่อควบคุมพลังวิญญาณของมหาปราชญ์วิญญาณ เขาจะไม่เป็นไร แม้ว่าเขาจะปลดปล่อยพลังวิญญาณทั้งหมดของเขาในทันที ขณะที่เขาพยายามหลบหนีด้วยกำลังเต็มที่ เครื่องมือวิญญาณสอดแนมที่อยู่เบื้องหลัง ต้องระบุตำแหน่งของเขาคร่าวๆแล้ว ในบรรดาร่างที่ไล่ตามเขา คนที่นำทีมได้ยกมือขึ้น ก่อนที่ลูกบอลแสงสีทองจะพุ่งออกไป ลูกบอลแสงสีทองนี้ยิงไปทางฮั่ววีเฮ่าหลังจากผ่านไปประมาณ100 เมตร จู่ๆมันก็แตกเป็นเสี่ยงๆและกลายเป็นผลสีทองขนาดใหญ่ที่ปกคลุมท้องฟ้า มันคือการโจมตีแบบเขตแดน ศัตรูของเขาตระหนักว่าตำแหน่งของฮั่ววีเฮ่าไม่สามารถกำหนดได้โดยเฉพาะ จุดประสงค์ของการโจมตีประเภทเขตแดนนี้ ไม่ใช่เพื่อฆ่าฮั่ววีเฮ่าแต่เพื่อกำหนดตำแหน่งเฉพาะของเขา ในเวลาเดียวกัน มันก็จะทำให้การหลบหนีของเขาช้าลง มันคือกระสุนปืนใหญ่วิญญาณนำวิถีงั้นเหรอโหดร้ายอะไรขนาดนั้นฮั่ววีเฮ่ายังเป็นวิศวกรยาน เขาสามารถบอกได้ว่าเครื่องมือวิญญาณนั้น ทรงพลังเพียงใด อย่างน้อยก็เป็นกระสุนปืนใหญ่วิญญาณระดับ 6 ที่อยู่กับที่จักรวรรดิสุริยันจันทราทุ่มสุดตัวเพื่อฆ่าเขา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ